เดี๋ยวเราลองมาดูในตัวของ leading นะคะ ในเรื่องของภารกิจหลักในเรื่องของการสรรหาว่าจ้างนะคะ การบรรจุนะคะ บุคลากรนะคะ เพื่อให้เป็นบุคลากรขององค์กรนะคะ จะมี leading เป็นอะไรนะคะ leading แรกนะคะ ก็คือตัวควบคุมเนี่ย ตัว check point นะคะ ขออภัย ตัว check point นะคะ ในเรื่องของการสรรหา นะคะ ว่าจ้างบุคลากรเนี่ย ก็จะมีคร่าวๆแล้วกันนะคะ สองข้อก็คือในข้อแรกเนี่ยก็เรื่องของการสรรหาบุคลากรนะคะ ให้ทันต่อความต้องการนะคะ เมื่อบุคลากรมีการลาออกไปแล้วในหน่วยงานของสรรหาเนี่ย ในส่วนของสรรหาจำเป็นจะต้องสรรหาบุคลากรนะคะ ก็จะมีเรื่องของ workforce fulfillment rate นะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนที่สองเนี่ยเพื่อบริหารต้นทุนนะคะ ก็จะเป็นต้นทุนในการสรรหาบุคลากร นะคะ ต่อหนึ่งคนนะคะ ซึ่งตัวต้นทุนในการสรรหาเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในการที่องค์กรนะคะ จะต้องอไปใช้บริการนะคะ ของเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพื่อจะ โฆษณานะคะ การรับสมัครงานนะคะ